พรรคนี้ไม่พูดถึงไม่ได้สำหรับพลังประชารัฐค่ะ ก็มีการที่จะพูดถึงเรื่องของการลงพื้นที่หาเสียงเลือกตั้งไม่แพ้กัน เขาไปที่จังหวัดตากพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณที่บอกว่าจะเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของทางพลังประชารัฐ
ครับ
ไปพร้อมกับคุณชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์
ครับ
รัฐมนตรี DES เนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ไปดูกันที่ความเดือดร้อนของพี่น้องจังหวัดตาก พูดคุยกันในหลายประเด็น แต่แหมพูดถึงพลเอกประวิตรแล้วเนี่ยโพนิด้าโพเนี่ยไม่เห็นชื่อพลเอกประวิตรนะ ไม่แน่ใจว่าอาจจะอยู่ในลำดับที่
อ๋อ
11 หรือเปล่า เพราะว่าเขาพูดถึง
ครับ
10 คนที่อยากให้เป็นนายกรัฐมนตรีมากที่สุด อันนี้ก็เป็นการที่จะไล่เรียงกันถึงโพลที่เกิดขึ้นไปเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยแหละค่ะทีนี้ไปดูบรรยากาศที่จังหวัดตากกันสักนิดหนึ่งนะคะ
ครับ
ที่ทางคุณชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์รองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ลงพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดตากค่ะ ไปร่วมกับว่าที่ผู้สมัครพรรคพลังประชารัฐปราศัยหาเสียง พบปะประชาชนที่มาจับจ่ายซื้อของบริเวณตลาดวังหินเทศบาลเมืองตาก นอกจากนี้เขามีการเปิดเวทีรับฟังความเห็นจากประชาชนบรรยากาศก็คึกคักทีเดียวนะคะ ทางคุณชัยวุฒิเปิดเผยค่ะว่าสำหรับวันนี้เนี่ยพรรคพลังประชารัฐพร้อมปักธงจังหวัดตากทั้ง 3 เขตยกจังหวัด ทั้งร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าอดีตสสพะเยาพรรคพลังประชารัฐในฐานะประธานภาคเหนือเนี่ยก็จะเข้ามาช่วยประสานแล้วก็ดูแล เขาบอกว่าคุ้นเคยกับพื้นที่เป็นอย่างดีล่ะค่ะ ทางคุณชัยวุฒิเองก็เน้นย้ำว่าทั้งตัวคุณชัยวุฒิเองแล้วก็ร้อยเอกธรรมนัสพร้อมตั้งมั่นสู้ศึกเลือกตั้งพื้นที่จังหวัดตากให้ได้สสพรรคครบทุกเขตล่ะค่ะ ในปี 2562 พรรคพลังประชารัฐเนี่ยได้สส2เขตจากทั้งหมด 3 เขต ครั้งนี้เชื่อมั่นว่าจะทำให้ได้ครบทั้งจังหวัด แต่ก็ต้องขอแรงสนับสนุนจากประชาชนทุกคนด้วย ก็เรียกว่ามีการอ้อนขอคะแนนกันนิดหนึ่งนะ
ครับ
ทางคุณชัยวุฒิบอกว่าสำหรับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเนี่ยผูกพันกับชาวจังหวัดตากล่ะค่ะ เพราะตลอดเวลาที่เข้ามาทำหน้าที่บริหารจัดการน้ำไม่ว่าจะเป็นพัฒนาแหล่งน้ำหรือส่งเสริมอาชีพต่างๆของเกษตรกร และเรื่องที่ดินทำกิน ถือเป็นปัญหาสำคัญของชาวจังหวัดตากล่ะค่ะ ถ้าเกิดว่าได้สสทั้ง 3 คนในจังหวัดเนี่ยก็น่าจะช่วยผลักดันโครงการต่างๆของชาวจังหวัดตากให้สำเร็จได้อย่างรวดเร็วค่ะ